This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับโบ It's so happy และนี่คืออัตนัย podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ คุณผู้ฟังคะ วันนี้โบจะมาชวนคุยเรื่อง Period Poverty กับผ้าอนามัยฟรีทำให้การศึกษาดีขึ้นได้ยังไงค่ะ การมีประจำเดือนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนจะต้องเจอค่ะ และจะบอกว่าในแต่ละเดือนเนี่ยผู้หญิงอย่างเราๆเนี่ยคุณผู้ฟังต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายในการซื้อผ้าอนามัย อย่างโบเนี่ยต้องบอกว่าเดือนหนึ่งก็จะตกประมาณ 80 ถึง 150 บาท อันนี้อาจจะเป็นตัวเลขที่น้อยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมากกว่าโบเนาะ และอย่างวันไหนที่มันเป็นวันที่มามากหรือเดือนไหนมามากเนี่ยก็อาจจะต้องจ่ายเพิ่มเติมด้วยก็มีนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องเปลี่ยนบ่อยๆ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของตัวเราเองเนาะคุณผู้ฟัง แล้วลองคิดดูเล่นๆสิคะว่าปีนึงอ่ะผู้หญิงอย่างเรารวมถึงผู้หญิงทั่วโลกเลยนะคะคุณผู้ฟังต้องเสียค่าผ้าอนามัยเนี่ยมากขนาดไหน ซึ่งในต่างประเทศนะคะ เขาได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับปัญหาความจนประจำเดือน หรือว่า period poverty เนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับการขาดแคลนผ้าอนามัยค่ะคุณผู้ฟัง ว่าส่งผลต่อการขาดเรียน และตอนนี้นะคะ ในหลายๆประเทศเองค่ะ เขาก็ได้มีการแจกผ้าอนามัยฟรีให้กับนักเรียนด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราจะเคยเห็นกระแส PeriodPoverty เนี่ยถูกพูดถึงกันอยู่ช่วงหนึ่งขึ้นเทรนด์ Twitter เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังจำได้ค่ะ ซึ่งเขาก็ได้มีการออกมาเรียกร้องกันนะคะ ว่าให้ผ้าอนามัยเนี่ยเป็นการลดภาษีผ้าอนามัยเถอะ แล้วก็อาจจะมีการแจกผ้าอนามัยฟรีให้กับผู้หญิงนะคะ ในประเทศเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ฟังไปตั้งแต่ช่วงต้นค่ะว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับ PeriodPoverty นะคะ การขาดแคลนผ้าอนามัยเนี่ยว่าส่งผลต่อการขาดเรียนของเด็กค่ะ โดยองค์การยูเนสโกนะคะ เขาบอกเอาไว้ค่ะว่ามีเด็กผู้หญิงประมาณ 2.2 ล้านคน หรือประมาณ50%นะคะ ของเด็กผู้หญิงในวัยเรียนเนี่ยไม่มีผ้าอนามัยใช้ค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งพวกเขานะคะต้องขาดเรียนในช่วงที่มีประจำเดือน ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องพลาด เรียกว่าพลาดโอกาสในการเรียนไปอย่างน่าเสียดายเลยค่ะ รวมไปถึงคนในวัยทำงานบางคนด้วยนะคะคุณผู้ฟัง เนื่องจากการศึกษาเนี่ยเขาพบว่าผู้หญิงที่มีรายได้น้อย ต้องเจอปัญหานี้ทุกๆเดือนค่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะใช้ผ้าขี้ริ้วก็มีอันนี้เขาพูดไว้นะว่าอาจจะใช้ผ้าขี้ริ้ว ใช้กระดาษทิชชู่ ใช้ผ้าอ้อมเด็กนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะใช้หนังสือพิมพ์เลยเนี่ยเอามาทำเป็นผ้าอนามัยแทนค่ะ เพราะว่าไม่มีเงินที่จะซื้อผ้าอนามัยนั่นเองค่ะ มีผลกับเด็กๆด้วย เพราะว่าอย่างเด็กๆเองเนี่ยเขาก็ต้องใช้เงินพ่อแม่ใช่ไหมในการที่จะเอามาซื้อผ้าอนามัย แต่ถ้าเกิดว่าที่บ้านเขาผู้ปกครองเขาเนี่ยดันมีรายได้น้อยอีกมันก็เลยส่งผลกับเขาให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงผ้าอนามัยได้นั่นเองค่ะ คิดดูสิคะว่าคนที่มีประจำเดือนมาครั้งละมากๆ หรือที่โบบอกไปเมื่อกี้ว่าเขาไม่มีเงินที่จะซื้อผ้าอนามัย ก็เลยเอาผ้าขี้ริ้วหรือว่าเอาสิ่งที่มันไม่เหมาะสมเนี่ยมาทำเป็นผ้าอนามัยแทนเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อได้เนาะคุณผู้ฟัง และการที่เรามีประจำเดือนในครั้งละมากๆเนี่ยเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อย คือบางคนเขาก็ไม่อยากเปลี่ยนเพราะว่าเขากลัวจะเปลืองเงิน ก็คือทนใส่แผ่นเดียวไปแบบนี้ทั้งวันก็มีนะคะคุณผู้ฟัง เพราะมันหมายความว่าการที่เขาต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยหนึ่งครั้งอ่ะมันคือการที่เขาจะต้องจ่ายเงินจะต้องเสียเงินไป เขาก็เลยอดทนอยู่แบบนั้นก็คือใส่ไปแบบนี้ทั้งวัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่ไปทั้งวันน่ะคุณผู้ฟัง มันอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัว รู้สึกแบบว่ามันระคายเคือง คุณผู้ฟังที่เป็นผู้หญิงอ่ะคงจะนึกออกว่ามันเหมือนกับเวลาที่เราร้อนแล้วแบบเหงื่อเราออกตามตัวตามร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องการที่จะแบบหาอะไรมาซับหาอะไรมาเช็ดใช่ไหมคะ คือมันรู้สึกไม่สบายตัวเนาะ มันก็จะรู้สึกหงุดหงิดไปหมดเลย หรือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใส่ผ้าอนามัยแล้วไม่ยอมเปลี่ยนซ้ำๆหรือว่าเลือกที่จะใช้ผ้าขี้ริ้วเนี่ยในการทำผ้าอนามัยอ่ะคุณผู้ฟัง มันอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดการติดเชื้อ แล้วก็ส่งผลให้เราเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ฟังจากการศึกษาดังกล่าวนะคะ เขายังระบุอีกด้วยว่าปัญหานี้อาจจะส่งผลเสียต่อการมีส่วนร่วมของนักเรียนค่ะ ในการเล่นกีฬาหรือว่าการทำกิจกรรมในโรงเรียนค่ะ ซึ่งมันจะทำให้นักเรียนเนี่ยไม่มีสมาธิในชั้นเรียน พอรู้สึกไม่สบายตัวเนาะมันก็จะไม่มีสมาธิมันก็จะเป็นเรื่องปกติค่ะ และมันก็จะทำให้เด็กเหล่านี้นะคะ รู้สึกไม่มั่นใจในการที่จะขยับตัวออกกำลังกาย หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆค่ะ เพราะอย่างเราเองใช่ไหมคะ เราก็จะรู้สึกว่าพอขยับตัวทีมันจะ เอ๊ะ มันจะเลอะหรือเปล่านะ มันจะเปื้อนหรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยส่งผลให้เด็กเหล่านี้นะคะ ขาดเรียนไปเลย ซึ่งคิดเป็นประมาณ 50% เลยทีเดียวค่ะ แล้วเขาก็ได้ยกตัวอย่างเพิ่มเติมว่าอย่างในอินเดียค่ะ ผู้หญิงประมาณ 12% จากทั้งหมดนะคะ 335 ล้านคนเนี่ย ก็ไม่มีเงินซื้อผ้าอนามัย และกำลังเผชิญกับปัญหา period poverty เหมือนกันค่ะแต่ในบางประเทศค่ะคุณผู้ฟังอย่างเช่นไต้หวันเนาะอันนี้คือเหมือนโบเคยไปอ่านเจอมาค่ะ ว่าเขาเนี่ยให้สิทธิพนักงานบางคนนะคะ ที่มีประจำเดือนเนี่ยได้ลาหยุดประมาณ 3 วันต่อปีเลยนะคะ อันนี้ปรบมือให้รัวๆเลยแอบอิจฉาเบาๆด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะและจากการศึกษาโดย PHS Group นะคะในประเทศอังกฤษค่ะ เขาศึกษากับผู้หญิงจำนวน 250 คนค่ะ ได้ชี้ให้เห็นว่า 35% ของเด็กผู้หญิงนะคะ ที่อายุประมาณ 13-18 ปีเนี่ยได้หยุดเรียนเพราะการมีประจำเดือนโดยแบ่งเป็น 11% นะคะของคนที่ขาดเรียนเนี่ยมีสาเหตุมาจากการไม่มีผ้าอนามัยค่ะคุณผู้ฟัง แล้วใครจะคิดล่ะคะว่าปัญหา period poverty เนี่ยมันยังสามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราได้นะคะ อย่างเช่นอาจจะทำให้มีภาวะซึมเศร้าได้ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะอยู่ในระดับปานกลางถึงขั้นรุนแรงเลยค่ะ ดูจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตกันมากเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่าการมีประจำเดือนนะคุณผู้ฟังมันเป็นเรื่องที่เหนือการควบคุมเนาะซึ่งในหลายๆประเทศนะคะเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่อนข้างมากนะคะ ยกตัวอย่างค่ะอย่างที่ไอร์แลนด์ออสเตรเลียแอฟริกาใต้นะคะแคนาดาหรือว่าอีกหลายๆประเทศเลยค่ะคุณผู้ฟังเขาได้ทำการยกเลิกภาษีการขายผ้าอนามัยให้กับประชาชนของพวกเขานะคะเพราะเขาบอกว่าเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของประชาชนนั่นเองค่ะปรบมือให้อีกทีรัวๆเลยค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งถ้าเกิดว่าโบจำไม่ผิดนะคะคุณผู้ฟังประเทศสกอตแลนด์เนี่ยก็เป็นประเทศแรกของโลกเลยนะคะที่เขาให้ผู้หญิงในประเทศเนี่ยได้มีการใช้ผ้าอนามัยฟรีในช่วงที่มีประจำเดือนก็คือเป็นการ support ประชาชนของเขานั่นเองค่ะ ในสหราชอาณาจักรเองค่ะเขาก็ได้มีนโยบายกำหนดให้โรงเรียนแล้วก็สถานที่สาธารณะนะคะจะต้องจัดหาผ้าอนามัยไว้ให้ประชาชนได้ใช้แบบฟรีๆค่ะคุณผู้ฟังย้ำอีกทีว่าฟรีๆนะคะและก็พยายามที่จะยกเลิกภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับผ้าอนามัยค่ะซึ่งนโยบายนี้นะคะก็ช่วยให้ผู้หญิงจำนวนมากสามารถที่จะเข้าถึงผ้าอนามัยได้อย่างถูกสุขลักษณะมากขึ้นเนาะไม่ต้องเอาผ้าขี้ริ้วไม่ต้องเอาหนังสือพิมพ์อะไรมาทำเป็นผ้าอนามัยแล้วค่ะและยังทำให้การศึกษาเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่ด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะซึ่งปัจจุบันโรงเรียนของรัฐทั้งหมดในนิวยอร์กนะคะเขามีผ้าอนามัยมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการมีประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ยให้ใช้กันแบบฟรีๆตามที่กฎหมายกำหนดเลยค่ะเพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนรัฐบาลทุกคนนะคะสามารถที่จะเข้าถึงผลิตภัณฑ์สุขภัณฑ์ผ้าอนามัยได้แบบฟรีๆค่ะโดยโครงการนำร่องในนิวยอร์กนี้นะคะเรื่องการจัดหาผ้าอนามัยฟรีพบว่าการเข้าเรียนของเด็กนักเรียนหญิงเพิ่มขึ้นค่ะคุณผู้ฟังเพิ่มขึ้นถึง 2.4% เลยทีเดียวนะคะหลังจากที่เขาได้นำร่องทำโครงการนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะนี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคำตอบนะคะว่าผ้าอนามัยฟรีเนี่ยทำให้การศึกษาดีขึ้นได้ยังไง เพราะมันแสดงให้เห็นว่าสวัสดิการจากรัฐที่ดีนะคะมีส่วนช่วยในการสนับสนุนการศึกษาได้ค่ะและส่งผลให้ผู้หญิงมีโอกาสเข้าเรียนได้อย่างเท่าเทียมกับผู้ชายค่ะนอกจากนี้นะคะยังช่วยสนับสนุนความเท่าเทียมให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์เข้าถึงสุขอนามัยที่ปลอดภัยในช่วงที่เรามีประจำเดือนนั่นเองค่ะซึ่งความเท่าเทียมทางการศึกษานะคะถือว่าเป็นรากฐานที่สำคัญสำหรับการพัฒนาสังคมและก็เศรษฐกิจการศึกษาเพื่อพัฒนาโลกใบนี้เช่นเดียวกันค่ะ แต่คุณผู้ฟังคะตัดภาพมาที่บ้านเราค่ะที่ท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยได้มีการเปิดนโยบายนำร่องแจกผ้าอนามัยฟรีคุณผู้ฟังหลายๆท่านอาจจะทราบแล้วเนาะเพื่อเป็นการลดภาระผู้ปกครองและก็นักเรียนในโรงเรียนสังกัดกทม.
รวมถึงแก้ปัญหาที่จะส่งผลต่อชีวิตประจำวันและก็สุขอนามัยของเด็กนักเรียนที่มีประจำเดือนด้วยค่ะ แล้วก็ในเว็บไซต์ของท่านผู้ว่าชัชชาตินะคะ ก็ได้บอกเอาไว้ค่ะ ว่าผ้าอนามัยเองเนี่ยคือปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับผู้หญิงที่มีประจำเดือนทุกคนด้วย อันนี้ก็ขอปรบมือให้รัวๆสำหรับบ้านเรานะคะนี่อาจจะเป็นวิสัยทัศน์ใหม่ค่ะ ที่จะทำให้กรุงเทพเนี่ยเป็นต้นแบบของประเทศไทยที่จะพัฒนาความเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำ และเปิดโอกาสให้กับผู้หญิงเนี่ยได้เข้ามามีโอกาสเข้าถึงความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะคุณผู้ฟัง โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Bo is so happy ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้